น้ำยาลบรอยนะครับ ขัดรอยขีดรอยข่วนนะครับ ตาไฟเหลืองๆหมองๆขัดได้ครับผมสแตนเลสโครเมียมขึ้นกากขึ้นเกลือสามารถขัดได้นะครับ หรือว่าเจอละอองสีพวกนี้ครับสามารถขัดได้เลยนะครับ แล้วก็ป้ายน้ำยาตัวนี้นะครับ ขัดตามแนวรอยได้เลยครับ ผมเนี่ยละอองสีนี้ก็ขัดได้เลยครับ ถ้าพวกขี้นกยางไม้ยางมะตอยอะไรพวกนี้ขัดได้เลยครับใส่ปิ๊งเลยครับ ผม ล้อแม็กที่ว่าขึ้นกากขึ้นเกลืออะไรพวกนี้ขัดได้เลย ครับ หายเลยครับ ผมหรือว่ารอยขีดรอยข่วนอย่างเงี้ยครับรอยเส้นรอยขนแมวนะครับ ป้ายแล้วขัดตามแนวรอยได้เลยครับพวกนี้จะไม่กัดสีนะครับ ไม่กินสีสีจะไม่ซีดไม่ด้านไม่หมองนะครับ ผม เนี่ยครับ ป้ายเน้นๆขัดตามแนวรอยนะครับ ค่อยๆขัด เนี่ยครับ จะหายไปเลยครับ ผม หายแล้วหายเลยนะไม่กลับมาอีก นี่ครับ เนี่ย หายเลย หรือว่าไปเจอพวกคราบขี้นกยางไม้ยางมะตอยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับแชมพูขวดละเป็นพันล้างไงก็ล้างไม่ออกนะครับ ตัวนี้ สามารถขัดได้เลยครับ คราบน้ำคราบกระจกอะไรก็ขัดได้นะครับ แล้วป้ายผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับแล้วก็ขัดได้เลย นี่ครับ คราบขี้นกยางไม้ยางมะตอยละอองสีนะครับเขม่าวควันน้ำมันเหนียวต่างๆรถที่ว่าเหลืองๆหมองๆนะครับ ขัดได้เลย จะใสเลยครับผม เนี่ยครับ ใช้ง่ายครับตัวนี้ เนี่ยครับ ลูบไปปุ๊บใสปิ๊งเลยครับ รอยเส้นรอยขนแมวขัดออกได้หมดเลย ใช้ง่ายทำเองได้ครับ ไม่ต้องไปจ้างเอาขัด